ดูกรงนี้สิครับทุกคนครับ ผมว่าไม่น่าใช่พ่อแม่ลูกกันแล้วนะครับ น่าจะเป็นแฝดสามซะมากกว่านะครับทุกคนครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะพาทุกคนไปแยกนกเลิฟเบิร์ดนะครับที่หน้าตาเนี่ยเหมือนพ่อกับแม่น้องเขามากเลยนะครับทุกคนครับ นี่นะครับก็เป็นกรงของพี่เจ้ยกับน้องแจ้วนะครับทุกคนครับ ถึงแม้ว่าน้องเขาเนี่ยจะมีสีเหลืองเหมือนกันนะครับ แล้วก็หัวสีส้ม แต่ผมก็สามารถที่จะแยกลักษณะของน้องเขาได้นะครับ เพราะผมเนี่ยชินกับน้องแจ้วแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับอ่าน้องแจ้วอย่าเพิ่งไปไหนสิกรงนี้นะครับแยกได้ไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยชินกับน้องแจ้วแล้วนะเปลี่ยนน้ำทุกวันเห็นหน้ากันทุกวันเลยครับ ตอนนี้นะพี่เจ้กับน้องแจ้วเนี่ยเริ่มไล่กัดลูกของเขาแล้วนะเห็นไหมครับ เมื่อกี้พี่เจ้ไปกัดเท้านะครับ แล้วน้องแจ้วก็มาซ้ำเติม ลูกของเขาก็คือ ตัวนี้เลยนะที่บินมาเมื่อกี้นะครับ อ่ะถ้าทุกคนไม่รู้นะว่าตัวไหนเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนครับก็คือตัวนี้เลยนะครับ ทุกคนครับ ถ้าอยากจะให้ผมเนี่ยโหวตคะแนนว่าตรงนี้นะครับ ลูกของเขาเนี่ยหน้าตาเหมือนพ่อแม่มากเท่าไหร่นะครับ เต็มห้าผมให้แค่หนึ่งพอแล้วนะครับทุกคนครับ คือผมชินกับน้องแก้วนะครับอย่างที่ผมบอกไปก็เลยแยกไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเอาลูกของพี่แก้วกับน้องแก้วไปไว้ในกรงรวมนะครับ ได้นะครับทุกคนนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นกรงของผีเผือกกับมันแก้วนะครับกรงนี้เนี่ยผมเห็นแล้วให้ระดับความยากไปเลยนะครับสี่เต็มห้านะครับทุกคนครับ ดูกรงนี้สิครับทุกคนครับ ผมว่าไม่น่าใช่พ่อแม่ลูกกันแล้วนะครับน่าจะเป็นแฝดสามซะมากกว่านะครับทุกคนครับ สีดำเหมือนกันเลยนะครับ ทุกคนครับ ตกลงเป็นพ่อแม่กันหรือว่าเป็นแฝดสามกันละจ๊ะ เป็นพ่อแม่ลูกกันจ้า ตัวพี่เป็นลูกนะครับก็คือตัวด้านขวาสุดเลยนะครับ เพราะว่าพ่อแม่ของน้องเขาเนี่ยจะมีปากเป็นสีออกไข่นะครับ ส่วนลูกของเขาเนี่ยปากเป็นสีส้มนะครับ ทุกคนครับ ก็มีจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยแยกน้องเขาได้ ก็เลยให้คะแนนสี่เต็มห้านะครับทุกคนครับ แต่จริงๆก็เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ดูปากน้องเขานะผมว่าผมเนี่ยแยกไม่ออกเลยนะครับ ทุกคนครับ เพราะฉะนั้นขอรับลูกไปแล้วนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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 ต่อไปนะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับทุกคนครับ โอ้โห กรงนี้นะครับลูกที่ออกมาเนี่ยเหมือนแม่เขามากเลยนะครับทุกคนนะครับ ส่วนพ่อของเขาเนี่ยไม่เหมือนนะครับเพราะพ่อเขาเนี่ยจะเป็นตัวสีเขียวเข้มนะครับ เห็นไหมครับตัวที่อยู่ตรงนั้นนะครับเขียวเข้มๆตรงนั้นนะครับ ผมเห็นแล้วนะผมขอให้ระดับความยากเต็มห้านะผมให้ สี่จุดเก้า เลยดีกว่านะครับทุกคนครับ น้องเขาเนี่ย สีเหมือนกับแม่เขามากเลยครับทั้งหัวทั้งปากทั้งลายปีกทั้งความเข้มของสีที่ปีกเหมือนกันมากเลยนะครับทุกคนครับจนผมเนี่ยจะต้องใช้วิธีในการ จับตาดูนะครับว่าน้องตัวไหนที่โดนพ่อกับแม่ไล่ถ้าตัวที่โดนไล่แสดงว่าเป็นลูกของเขานะเพราะแม่ของเขาเนี่ยเตรียมจะออกไข่คอกต่อไปแล้วนะครับทุกคนครับ หลังจากที่ผมเนี่ยได้จับตาน้องเขานะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะแยกน้องเขาเนี่ยไปกรงรวมเลยนะครับโอเค เพื่อความชัวร์นะผมอยากจะจับตะเกียบน้องเขานะว่าน้องเขาเนี่ยตะเกียบชัดไหมถ้าชัดแปลว่าอาจจะเป็นแม่เขานะครับทุกคนครับ ถ้าเป็นลูกเขาเนี่ยก็อาจจะไม่ชัดนะครับทุกคนครับโอเค ผมมีความรู้สึกเหมือนตัวเมียไงไม่รู้ครับทุกคนครับ แต่มันก็แหลมๆเหมือนตัวผู้ครับทุกคนครับ หนูใช่ลูกไหมเอ่ย ใช่ครับโอเคงั้นก็ใช่แล้วครับทุกคนครับ นี่นะครับน้องเลิฟเบิร์ดลงรังของบ้านผมก็จะมีอยู่สามตัวนี้เลยครับสีสวยๆมากเลยนะครับทุกคนครับ และตอนนี้เนี่ยน้องเขาเนี่ยก็ได้บ้านกันหมดแล้วนะครับส่วนใครที่สนใจนกเลิฟเบิร์ดลงรังของบ้านผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ตัวละห้าร้อยบาทนะครับทุกคนครับใครสนใจ ต่อได้นะครับ ผมว่านะผมเนี่ยคงต้องลงทุนซื้อห่วงขามาให้พ่อแม่พันธุ์นกเลิฟเบิร์ดแล้วนะครับจะได้ตัดปัญหาลูกที่หน้าเหมือนแบบพ่อแม่เขานะครับทุกคนครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย